เมนูนี้นะครับเป็นเมนูจานพาสต้าครับจุดเด่นอยู่ที่ตัวซอสผัดครับซึ่งได้แก่ซอส XO ครับซอส XO ก็เป็นซอสผัดสไตล์จีนนะครับก็จะมีส่วนประกอบหลักที่เด่นๆเลยนั่นก็คือเป็นตัวหอยเชลล์แห้งนะครับเอาละครับเมนูนี้ที่เราจะทำใช้เส้นเฟตตูชินี่ครับจะเป็นเฟตตูชินี่ซอส XO เนื้อนะครับ ตัวเนื้อนะฮะเดี๋ยวเราจะมาหมักก่อนง่ายๆนะครับโดยที่ว่าผมจะสไลด์เป็นเส้นๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาไปหมักง่ายๆครับผมใช้น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันงา แล้วก็ทำให้ตัวเนื้อนุ่มนะครับโดยใช้แป้งข้าวโพดครับขยำให้ส่วนประกอบทุกอย่างเข้ากันดีนะครับหมักทิ้งไว้นะครับเป็นเวลา 15 นาทีครับพักที่อุณหภูมิห้องได้เลยครับเพราะว่าถ้าเผื่อเวลาเนื้อออกจากตู้เย็นและเย็นเกินไปเนี่ยครับไปผัดจะไม่อร่อยเพราะว่ามันจะเหนียวและตึงเกินไปนะครับและสำหรับตัวพาสต้านะครับวันนี้ผมก็จะเลือกใช้เป็นเฟตตูชินี่แฟลตนะครับถ้าคุณผู้ชมจำชื่อไม่ได้เนี่ยจำเป็นหมายเลขก็ได้ครับหมายเลข 29 นะครับเวลาที่เราจะต้มนะฮะเราต้องต้มให้ได้ระดับ al dente al dente เนี่ยเขาเป็นเนื้อสัมผัสสไตล์อิตาเลียนครับเขาจะหนึบๆอยู่ตรงกลางนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าต้มนานเท่าไหร่ดูตรงซองเลยครับ7นาที7นาทีคือ7นาทีจากน้ำเดือดนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วอย่าลืมที่จะใส่เกลือลงไปนะครับพอเราใส่เกลือลงไปในน้ำแล้วครับเราเริ่มตั้งนาฬิกาจับเวลาตั้งแต่ตอนที่เราใส่เส้นลงไปเลยครับ เอาแล้วล่ะ หลังจากที่ใส่เส้นลงไปแล้วนะครับก็อย่าลืมช่วยเขานิดหนึ่งนะฮะดันให้ตัวเส้นลงไปในน้ำทั้งหมดนะครับระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมผักที่เราจะใช้ในเมนูกันก่อนดีกว่าครับ พลหั่นหอมใหญ่นะครับหั่นเป็นเส้นๆครับ เช่นเดียวกันกับตัวพริกหยวกนะครับ แตงกวาครับใช้แตงกวาญี่ปุ่นนะครับ มาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ในกระทะเราใส่น้ำมันรำข้าวลงไปครับ คอยให้ร้อนดีนะครับน้ำมันร้อนแล้วพลก็จะใส่เนื้อที่เราหมักไว้ลงไปนะครับ พอเนื้อใกล้สุกแล้วนะครับ เราก็จะใส่ หอมใหญ่ครับผม แล้วก็ พริกหวานลงไปครับ แครอทเนื่องจากว่าแครอทบางมากพลจะเก็บไว้ใส่ตอนหลังพร้อมกับเส้นนะครับ ปรุงรสครับผม น้ำตาลครับ ซอส XO ครับ น้ำมันหอย โชยุครับ ผัดให้เข้ากันดีครับ เส้นของเราได้แล้วนะครับใส่ลงไปในซอสที่กำลังร้อนๆพร้อมกับแครอทครับ เคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีกับซอสนะครับสุดท้ายก็ปรุงรสนะฮะด้วยพริกไทยเล็กน้อยครับ เฟตตูชินี่ผัดซอส XO เนื้อของพลเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็พร้อมลงจานสวยๆแล้วครับ แต่งด้านบนให้สวยงามนะครับด้วยแตงกวาที่เราซอยไว้เป็นเส้นๆครับผม ต้นหอมครับ แล้วก็โรยด้วยงาเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งเมนูจานพาสต้านะครับที่มีซอสอร่อยๆอย่างซอส XO และนี่ก็คือเฟตตูชินี่ซอส XO เนื้อครับ